ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มัน pop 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 pop
อะไรอะ
วันนี้เรากลับมากับ Art History นะครับ เป็นเรื่องแบบเบาๆบ้าง นี่จะเห็นเลยเนี่ยเราแบ่งครึ่งกัน <laughs> เกี่ยวไหมวะ พอดีได้ยินเสียงบ่นจากผู้คนที่เล่นกล้องฟิล์มมากมายว่า ฟิล์มแพงชิบหายเลย แม่งจะอยู่กันยังไงวะ บางคนก็เลิกเล่นกันไปเลย เราก็เลยคิดถึงปัญหาเมื่อยุค 60 วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าเรื่องกล้อง Half frame นั่นเอง
あれだよ。ヤシカ。ヤシカラピード泣かせるカメラ。これだよ。ヤシカ。
引っ張って写す。そう、引っ張って写すカメラです。
Half frame เกี่ยวอะไรกับฟิล์มแพง
นี่ไงก็จะมันจะเล่าไง จริงๆแล้วเนี่ยไอ้กล้อง Half frame เนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่าของใหม่ คือมันเกิดมาพร้อมกับอีกกล้องปกตินี่แหละ ก็ประมาณถ้าเกิดขุดค้นกันเจอก็อาจจะต้นศตวรรษที่ 20 อะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบที่แบบใช้งานยากไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยจนสุดท้าย format ที่คนนิยมอ่ะมันก็เลยกลายเป็นฟิล์มขนาด 35 มิลปกติเนี่ยแหละ คือ full frame ปกติ ถ้าเกิดเราเทียบไซส์อ่ะสัดส่วนปกติของ full frame อ่ะมันคือ 24 คูณ 36
หน่วยเป็นอะไรอะ
เหมือนเป็นบาท <laughs> มิลดิ
อ๋อเหรอ
half frame อ่ะมันก็จะมีขนาดไซส์เป็น 18 คูณ 24ก็ครึ่งหนึ่ง
อ๋อก็คือหารสองไปเลย
ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายมันก็จะแบบ เราถ่ายปกติมันก็จะได้แนวตั้ง
ถ่ายปกติอย่างนี้ ได้แนวตั้ง
ใช่ ถ้าถ่ายแนวตั้งจะได้แนวนอน
ตรงเนี้ยเหรอที่บอกว่าใช้ยาก
หมายถึงว่าตอนต้นศตวรรษที่มันใช้ยากเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันเป็นกล้องกลไกคือแบบเป็นกล้องยากอยู่แล้วแล้วฟิล์มด้วยคือเอาจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะมันก็คือใช้ฟิล์มหนังนั่นแหละถ่าย คือต้องเข้าใจว่ากล้อง 35 มิลอ่ะตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันก็คือเอาฟิล์มหนังมาถ่าย
อืม
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี้ยกล้อง half frame ที่เอาฟิล์มหนังมาถ่ายเนี่ย roll หนึ่งเนี่ย50ละ roll หนึ่ง roll
พูดซ้ำ
<laughs> ความยาว50ฟุตเนี่ยถ่ายได้750รูปอ่ะ
ห้า
มันก็เหมือนถ่ายหนังเลยอ่ะที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือไลกาเนี่ยก็เคยมีตอนประมาณยุค 50ได้มั้งแถวๆนั้น ซึ่งมันก็คือ body เป็นกล้องไลกาเลย ไม่ใช่ไลกา M นะ เป็นไลกาแบบโบราณนะ body มันก็จะเป็นไลกา 3A แต่ว่าไส้ข้างในอ่ะเป็น half frame
มันเล็กไหมอะ
body เท่ากันปกติเหมือนถ่ายไลกาปกติเลย แต่ว่าแค่ถ่ายออกมาเป็น half frame ได้ แต่ก็นั่นแหละด้วยความที่มันยังไม่ชัดเจนไงสุดท้ายแล้วแม่งก็ผลิตออกมาแค่200ตัว
อ๋อ
ด้วยความแพงด้วยมั้งคือกล้องไม่ว่ากี่ตัวกี่ตัวในยุคแรกของยุโรปนะฝรั่งเศสเยอรมันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ work หมดเลย
อืม
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าไอ้ half frame เนี่ย มันก็ทำให้ความละเอียดมันต่ำลงถูกไหมไอ้พวกกล้องที่เซ็นเซอร์ขนาดต่างๆอย่างเช่นมือถือ ก็จะมีขนาดเล็กมากเซนเซอร์ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเป็น Micro Four Thirds เป็น1นิ้วเป็นอะไรเงี้ย ไม่รู้เรื่องหรอกพี่รู้
อืมไม่รู้อะไรเลย
<laughs> เอาเป็นว่านั่นแหละก็คือมันก็หน้าที่เดียวกันคือ การเก็บรายละเอียดมันก็น้อยลงนะเฟรมเนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็แลกมากับการที่ถ่ายรูปเยอะได้เยอะแต่ว่าความละเอียดก็ไม่ได้ไม่เท่าอะไรทำหน้างง
แค่สงสัยว่าความละเอียดมันจะหายไปด้วยเหรอในเมื่อก็มันก็เหมือนกันแต่แค่แบ่งครึ่งตัดโชะ
มันต้องขยายอีกเท่าหนึ่งอ่ะ get นะ สมมติไซส์โปสการ์ด 4x6
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไปยืดรูป
ไปยืดรูป
อ่า
ยืดดีๆนะไม่ใช่ยืดแบบ
ลืมกดชิป
เริ่มกด shift ไม่ได้นะ
<laughs> พวกตามร้านทำป้ายอ่ะ
ไม่ได้นะ
ยืดตั้งแตก
ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่า half frame เนี่ยมันโด่งดังขึ้นมาได้ยังไงทั้งที่จริงๆแล้วมันถูกสร้างมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 อย่างที่บอกก็คือแบบส่วนใหญ่จะเป็นพวกยุโรปสร้างนั่นแหละเยอรมันเนี่ยพวกฉลาดฉลาดสร้างในยุคที่หลังสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นก็แพ้สงครามใช่ไหม หลักๆก็คือแม่งเปรี้ยวใส่อเมริกา
มันชะโงกมานิดนึงก็เมื่อยคอ
เนี่ยเหรอ
เออแบบนิดหน่อย
พี่ก็เมื่อยหลัง
<laughs> ถ้าเรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเราจะมองไม่เห็นกันเลยไม่เข้าใจว่าจะมีเสาเพื่ออะไร
Half frame ไงถึงไหนแล้วงงเลยอ๋อ ก็คือญี่ปุ่นเปรี้ยวใส่อเมริกาไงแล้วพอแพ้ปุ๊บอเมริกาก็เลยแบบเหมือนมีอิทธิพลเหมือนเข้ายึดอ่ะมีอิทธิพลเชิงวัฒนธรรมแต่ contrast มากอ่ะแบบผู้หญิงใส่ อะไรนะกิโมโน กับฝรั่งอะไรเงี้ยมันแบบขัดกันมาก แต่ก็นั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นรับวัฒนธรรมอเมริกามาเยอะ ด้วยสิ่งนั้นเองหลังจากสงครามโลกปุ๊บญี่ปุ่นก็พยายามพัฒนาทุกอย่าง สินค้าทุกอย่างที่มันจะเป็นเทคโนโลยี กล้องเองก็เช่นกันมันก็มี Canon Nikon Olympus อะไรพวกนั้นอะในยุคสักประมาณยุค50 5กว่า50กว่าขึ้นมาจนกระทั่งวันหนึ่งก็คือปลายยุค50ที่อเมริกามันก็มีฟิล์มสีแล้วแหละ ซึ่งฟิล์มสีมันก็แพงเหมือนที่เล่าเรื่องโกดักให้ฟัง
อืม
ฟิล์มสีมันแพง ทีนี้ ปัญหาก็คือญี่ปุ่นมันไม่ได้รวยเหมือนอเมริกาไงตอนนั้นอะ โดยมวลรวมอะพอดีที่โอลิมปัสเนี่ย ก็รับพนักงานจบใหม่มาคนหนึ่งซึ่งอันนี้เคยเล่าแล้ว
ในไหนอะ
โยชิฮิดะไมทานิ
นิสา
ฮิสะ <laughs> โยชิฮิสะไมทานิ
เออ
เขาก็ เข้ามาเป็นพนักงานด้วยความที่แบบ
เดี๋ยวไมทานีนี่คือเด็กฝึกงานเหรอ
เข้ามาตอนแรกเป็นแบบน้องใหม่
อืม
เขาให้ฝึกงานอยู่2 ปี
โอ้โห ฝึกอะไร2 ปี
น่าเลยก็เนี่ยมันเป็น conservative ของญี่ปุ่นไง ไมทานิเนี่ยก็ได้รับโจทย์อันหนึ่งที่แบบ บ้าบอคอแตกยากมากก็คือให้ผลิตกล้องที่ราคาไม่เกิน 6,000 เยน แล้วมันขนาดเล็ก มาทางนี้ก็คิดเลย สร้างกล้องขึ้นมาอันนี้ตัดเร็วนะอยากไปดูในคลิปเลย
อ่า
ละเอียดอันนี้ก็คือเขาก็เลยสร้างมาเป็น Olympus Pen
อืม
ในปี 1959 ข้อดีของมันก็คือเขามองว่ามันเป็นกล้องที่ใช้ง่ายใช่ปะ ต้องการตลาดที่เป็นผู้หญิงใช้ แล้วก็ด้วยความที่มันก็เป็นกล้อง half frame พอมันเล็กปุ๊บอะ ใช่ไหมก็ต้องใช้ฟิล์มแบบ half frame มันก็เลยทำให้ประหยัดฟิล์มไปครึ่งหนึ่ง มันก็ได้รับความนิยมเลยตอนที่ออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องนับว่ากล้อง half frame แบบ commercial แล้วกันถือกำเนิดที่ญี่ปุ่น
คือหมายถึงว่าญี่ปุ่นนี่คือเป็นคนคิดค้น half frame เลยเหรอ
ฟังพี่ตั้งแต่แรกวะเนี่ย
<laughs>
เอาเป็นว่ามันเกิดมาตั้งแต่นู้นแล้วเยอรมันนะเขาสร้างไง
อ๋อผู้คนฉลาด
ผู้คนฉลาดเขาสร้างกันไปแล้ว
เอ้าเดี๋ยวแล้วพี่ซันบอกว่า
แต่มันไม่ฮิต
ของไม่ฮิต
ไลก้งไลก้าก็เคยมี
อย่างนี้ก็คือไม่ได้คิดค้นขึ้นมาสิ
ในวันที่ตลาดต้องการ
อืม
พอยต์มันไม่ใช่แค่ประหยัดฟิล์ม พอยต์มันคือใช้ง่าย
อ่า
พอมันออกมาเป็น Olympus Pen เฉยๆใช่ไหมมาทีนี้ก็ยังเห็นอยู่อีกว่ามันยังใช้ยากไปอีกเพราะเขาเห็นว่าแบบแม่บ้านพยายามกดนี้แต่ก็ยังงงๆอยู่เพราะว่ามันไม่มีวัดแสงเลย มันก็ต้องปรับอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยต้องทำให้มันง่ายกว่านี้อีกก็เลยออกมาเป็น Pen EE ตอนปี 61 ทีนี้ไอ้ระหว่างที่เขาทำไอ้ Pen ออกมาแล้วเนี่ยไอ้เจ้าอื่นก็ตื่นตระหนกเลยแคนนอน นิโคอะไรทั้งหลายที่ในตลาดก็แบบตื่นตระหนกเลยไอ้เหี้ยมันสร้างอะไรวะ โดยเฉพาะแคนนอนเนี่ย ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปช่วงประมาณกลางทศวรรษที่50คนญี่ปุ่นก็โคตรคนญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะแบบพวกเรา ต้องสร้างกล้องที่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ มันก็คิดไว้ว่ากูจะสร้างกล้องที่ราคาถูกและคุณภาพดีและพกพาได้ง่าย แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบว่ากล้องมันจะ half frame อะไรเนี้ย มันก็คือเป็นกล้อง rangefinder ที่เลนส์ติดกับตัว body กล้อง
เกิน
ราคาต้องไม่เกิน 20,000 เยน พวกเราจะต้องสร้างกล้องที่ราคาไม่เกิน 20,000 เยนคุณภาพดี ใช้ง่าย
แล้วเกี่ยวอะไรกับแคนนอนนะ
อันนี้คือแคนนอนที่เราอยู่เนี่ยคือแคนนอน
ไปกันใหญ่แล้ว
ฟังพี่บ้างหมดเนี่ย ไอ้เชี่ย
ช่วยด้วย จะต่อตัดเยอะไว้ละ
Canon มันคิดเหมือนกัน
อ๋ออ๋อมันคิดเหมือนกันเออจบแล้วเนี่ยแค่เนี้ย
มันจบแล้วถ้าเติ้ลฟังพี่ตั้งแต่แรกก็20,000กับ 6,000 Canon เข้าใจยังเนี่ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
Canon เนี่ยเขาก็เลยผลิตออกมาเป็นกล้องที่ชื่อว่า Canonet
อ๋อ
หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นกล้อง Canonet กล้อง Canonet เนี่ยเป็นกล้องที่สำหรับในยุคนั้นเป็นกล้องที่ถือว่าเล็กแล้ว แล้วเป็น rangefinder คุณภาพดี นะแล้วก็ราคาไม่แพงสมัยนั้นเทียบกับสมัยนั้นคือ 20,000 เยน
อืม
แต่ปรากฏแม่งก็ออกมาพร้อมกันกับไอ Olympus Pen นี่แหละ ช็อกเลย แต่ว่า ปรากฏว่ามันก็ขายได้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันคนละกลุ่มเป้าหมายไง ผู้ชายกับผู้หญิงนึกออกปะผู้ชายก็รู้สึกว่า Canonet เนี่ยเฮ้ยแม่งเจ๋งมันเป็นกล้องที่ดีผู้ชายก็ชอบอยู่แหละมันเป็น mechanic อะนึกออกปะ
อืม
มีความเป็น mechanic อยู่แล้วก็ราคาไม่แพงคุณภาพดีแต่ผู้หญิงไม่เอาไง ผู้หญิงเห็นอุ๊ยอันนี้น่ารัก ซื้ออันนี้
อืม
Olympus Pen ถ่ายง่ายด้วยกดอย่างเดียวเลย มันก็คนละตลาดแต่ Canon แม่งไม่ยอมแพ้ไงพอเห็นงี้ปุ๊บพอแบบแบไพ่ออกมาแล้วนี่ยังดีนะที่กูขายได้มันก็เลยแบบกลับไปคิดค้นบ้างออกมาเป็นกล้องที่ชื่อว่า Demi
นี่คือใครนะโอลิมปัส
Canon
อ๋อโอเค
Olympus มันมี Pen แล้ว
สับสนกับชื่ออ่ะ
Canon มันยังไม่มี มันก็เลยตั้ง ซี มันก็เลยตั้งซีรีส์นี้ขึ้นมาชื่อว่า Demi
อืม
Demi เนี่ยภาษาฝรั่งเศสแปลว่าครึ่ง
อื
half half
ม
คือไอ้กล้อง Demi เนี่ยนะมันก็ค่อนข้างจะก๊อปปี้ระบบตามของ Olympus นั่นแหละ Olympus Pen EE นะจุดขายมันคือเขาเรียกว่าระบบ EE มันย่อมาจาก R Electronic Eye ตาไฟฟ้า
ไม่ต้องแปลดีกว่า
<laughs> กล้องพวกนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเซเลเนียมจะเห็นว่าตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มใสๆขุ่นๆเคยเห็นไหม
ตรงไหนอ่ะ
ช่างแม่งครับเซเลเนียมเนี่ยมันไม่ต้องใช้ถ่านพี่ไม่ซื้อเลยกล้องพวกนี้เพราะว่าเซเลเนียมมันเสื่อมได้ แต่สมัยนั้นอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันเสื่อมได้มั้งหรืออะไรก็ไม่รู้แม่ง <laughs> คือมันก็ไม่ต้องใช้ถ่านไง มันก็สามารถ รับมาแล้วกดได้เลยมันก็เหมือนกล้องสมัยนี้เหมือนกับว่ามันมีค่ารูรับแสง กับค่า shutter speed แต่ค่า shutter speed มันมีแค่2ระดับอะไรอย่างเงี้ยคือปรับแบบโง่ๆอ่ะ แต่ว่าก็คือผู้หญิงไม่ต้องมารับรู้เลยเรื่องพวกนี้กดอย่างเดียวจบ Canon Demi เนี่ยก็ทำออกมาลักษณะเดียวกันเลยแต่ Canon อ่ะพยายามหาจุดแข็งที่ดีกว่า ก็คือเขาทำออกมาให้มันดู luxury กว่า แล้วก็มีระบบวัดแสงมีอะไรที่แบบปรับเองได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ได้รับความนิยมแถมแบบแม่งมีให้เลือกหลายสีด้วยคือหนังมันอะทำเป็นหลายสีมีสีแบบน้ำเงินครีมแดงอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบสวย เพราะฉะนั้นความฮิตของเดมี่กับโอลิมปัสก็เรียกว่า ฟัดเหวี่ยงกันได้
I'm on top, really, we on top. I'm on top, see me, I'm on top. We on top, hold.
แล้วเดมี่ก็ออกรุ่นต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆโอลิมปัสก็ออกรุ่นต่างๆไม่ได้พัฒนาไปเรื่อยๆนี่อย่างรุ่นนี้ของพี่นี่อันนี้พี่ชอบเองก็คือ ซีรีส์ Pen D Pen D นี่ออกต่อจาก EE เลย แต่ว่าเป็นรุ่นสำหรับ มือโปร
อืม
คือมันต้องปรับเองหมดเลยทั้ง shutter speed ทั้ง f-stop เหมือนกล้องโปรเลยแล้วก็มีที่วัดแสง แต่ถ้ารุ่นที่1เนี่ยมันใช้เซเลเนียม อย่างที่พี่บอกซึ่งพี่ก็ไม่ใช้ พี่ก็เป็นรุ่น2รุ่น3ซึ่งมันใช้ถ่าน ก็จะใช้ได้ตลอด
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
จำไม่ได้แล้ว คือเมื่อก่อนขายไงแล้วก็เก็บไว้
ชอบที่หน้าตามันเนี่ยที่บอกว่า ก็ทำให้สวยจริงแหละ
ไมทานิอ่ะ taste ดีไงเขาอยากทำให้มันเหมือนไลกา
อืม
เนี่ยชัตเตอร์มันจะเบามาก เนี่ยโอ้โหผู้ดีมากผู้ดีจัด
อืม
แล้วมันก็หลังจากตัวเนี้ยคืออันนี้ทำเอาใจตัวเอง
อืม
ตัวอื่นก็ทำเอาใจลูกค้าแบบทำง่ายๆต่อไป อีกยี่ห้อหนึ่ง ที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Ricoh นะครับ
อืม
ชื่อซีรีส์ Ricoh Auto Half มันเจ๋งตรงที่อะไร คือมันก็ทำงานเหมือนชาวบ้านชาวช่องนี่แหละเหมือนกันกดตุ๊บจบเลย แต่ความประหลาดของมันก็คือมันใช้ระบบแบบ spring system แปลง่ายๆก็คือไขลานอะไร
แต่มันดูกุ๊กกิ๊กดีอ่ะ
ใช่ไขลานทีหนึ่งอ่ะถ่ายได้ประมาณครึ่งม้วนแต่มันมีเซเลเนียมวัดแสงอยู่ดีนะ
อ้าว
ไอไขลานนี่คือการเดินฟิล์มอ่ะนี่คือความเก๋ แต่ความเก๋ของมันเนี่ยเทคโนโลยีมึงไม่ไปไหนเลยหน้าตาอย่างเงี้ยสเปคประมาณเนี้ยตั้งแต่ยุค60ยัน70เลย <laughs> เป็น10ปี10กว่าปีอ่ะมีหลังๆที่แบบเพิ่มแฟลชเข้ามานอกนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่ว่าปัจจุบันก็มีคนสะสม
แต่หน้าตามันเท่นะพี่ซันชอบอ่ะอยากได้
ใช่ ทุกแบรนด์เนี่ยเล่นหมดโอลิมปัสไปแล้วใช่ไหม
แคนนอน
แคนนอนไปแล้วนะริโค ยาชิก้าก็มียาชิก้าเหมือนที่อิเล็กโทร35อะไรเนี่ย
อืม
ก็หน้าตาแบบอย่างนั้นเลยแต่เล็กลง
อืมอ๋อตกใจหมดเลย
ถ้าตัวอย่างนั้นกูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เราก็ต้องแบกอย่างนั้นเลย half frame
แบกอย่างนั้น เลย แต่ก็คือหน้าตาแบบนั้นน่ะแต่เป็น half frame เหมือนก็ฮิตในระดับหนึ่งไม่ได้แบบคือมีรุ่นออกมาไม่กี่รุ่นแต่ที่เจ๋งก็คือไอยาชิก้าเนี่ยรุ่นที่มันดังที่สุดอะแม่งเสือกกำเนิดขึ้นในยุค
อ่า
90 หน้าตาเหมือนกล้องวิดีโอมันชื่อยาชิก้าซามูไรไอ้รุ่นเนี้ยอยู่ๆก็ฮิตขึ้นมาไม่รู้ทำไมนึกถึงวัสดุแบบยุค 90 ที่เป็นสีดำพลาสติกซูมได้อะไรได้แต่เป็นกล้อง half frame
แล้วทำไมต้องซามูไรอ่ะ
มันก็เขาชื่อซามูไรถามเขาดิไม่รู้เหมือนกัน
เออ ตอบแค่เนี้ย
ก็ถามทำไม
ก็อยากรู้
มินอนต้าโคนิตก้าอะไรมีหมดเลยแต่ว่ามันไม่ดังสู้กันจะๆก็มีโอลิมปัสกับแคนนอนแค่นั้นเลย half frame เนี่ยอายุของยุคสมัยมันอะแค่10 ปีเท่านั้นแหละความฮิต
เลิกฮิต
เลิกฮิตเหมือนเป็นเทรนด์อะในขณะที่ปลายยุค
อ๋อ
60 แล้วเนี่ย เขาก็พบแล้วว่ากล้อง half frame มันไม่มีความจำเป็นหมายถึงคนทั่วๆไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะฟิล์มมันถูกแล้วไงถูกแล้วแล้วกูจะไปซื้อกล้องที่มันแบบทำให้คุณภาพต่ำไปทำไมเพราะฉะนั้นกล้องมันก็เริ่มขายไม่ได้โอลิมปัสเองก็ข้ามไปสู่ซีรีส์ใหม่ชื่อว่าซีรีส์โอลิมปัส35ที่หลายๆคนรู้จัก 35 RD DC อะไรก็ว่าไปไอ้ half frame เนี่ยก็หมดลงที่ยุค 70 ต้น 70 แต่ก็มีบางเจ้าก็ยังทำต่อไปไม่รู้ทำขายใครก็ไม่รู้นะ
อืม
<laughs> ก็ยังทำอยู่แต่ว่าจบจริงๆก็คือยุคนั้น พี่ก็เลยนึกถึงยุคสมัยนี้แหละ
แปลว่าอาจจะกลับมาฮิตเนี่ยเหรอ
ไม่แน่ว่ากล้อง
รีบตุนก่อนเลยตอนนี้
half frame อาจจะกลับมาฮิต
แต่จริงนะคือตอนแรกที่ plan จะทำคอนเทนต์เนี้ยก็ตอนแรกว่าจะหาซื้อกล้องเพื่อมาแบบเอามาพูดอธิบายใช่ไหมแล้วก็ไปเจอแบบโซแบบออกหมดเลยอะพี่ฟ้า
ใช่ ใช่เพราะเอาเข้าจริงถ้าสแกนดีๆอ่ะ
อืมน่า
มันก็ไม่
เนี่ย ยังคิดอยู่เลยว่ามันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอในเมื่อแบบคือเดี๋ยวนี้คนมันก็ไม่ต้องการความคมชัดแต่ยิ่งวัยรุ่นแบบชอบถ่ายเบลอๆด้วยซ้ำอะ
ส่วนใหญ่มันเป็น snap point and shoot อ่ะพูดง่ายๆ
ต้องซื้อแล้วแหละนี่แอบปั่นหรือเปล่าเนี่ยปั่นตลาด
ต้องลอง <laughs> ปั่นตลาดอันนี้แนะนำให้ไปศึกษาก่อนมันมีตั้งแต่ระดับแบบ point and shoot โง่ๆยันที่แบบฉลาดหน่อยคือเหมือนที่พี่เล่าว่า Pen EE อ่ะ shutter speed นะ40 กับ 200 อย่างเงี้ยมันไม่มีตรงกลางไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถ่ายแบบไม่ดีอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะไหวภาพเบลอง่ายแต่ถ้าเกิดมันมีฉลาดกว่านั้นหน่อยมันก็มีละเอียดขึ้นมันก็จะแบบไม่พลาด
เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยว
ไปลองก่อนไปลองเหมาะกับการ snap และคนที่ไม่ชอบความเนียบนะครับเผื่อจะชอบก็ทำให้ประหยัดค่าฟิล์มไปได้หาร2เลยทีเดียว
ไปซื้อตุนไว้แล้วปั่นราคา
แต่น่าเบื่อตรงที่มันก็จะหมดม้วนก็นานนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดจอย สมัครเป็น Membership เราด้วย แล้วก็สั่งของมีเยอะนะเดี๋ยวนี้สั่งสินค้านะครับซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่
เยอะจัง
www.wolfinsheep.co นะครับอย่าลืมเลยสำคัญสุดก็คือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ว่า